เห็นบัวก็ต้องเห็นสระใช่ไหม เห็นบัวก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับสระรอบสระว่ายน้ำนะคะ วันนี้บัวมาอยู่ที่ วิลลาจิโอ เวลานิโอ ดิเวลานิโอ โอ้ยกว่าจะพูดถูก สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับบัวอีกแล้วนะคะ เห็นบัวก็ต้องเห็นสระใช่ไหม เห็นบัวก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับสระรอบสระว่ายน้ำนะคะ วันนี้บัวมาอยู่ที่ดิเวรานิโอนะคะ ที่หาด บานชื่นจังหวัดตราดนะคะ คือ มาสัก5ชั่วโมงจากกรุงเทพนะ แต่ว่าคุ้มนะคะกับโรงแรมดิเวรานิโอนะคะ แล้วก็วันนี้เซอร์ไพรส์มากๆสระเขาสวยมากนะคะ ยอมรับจริงๆว่าสระนี้สวยมากนะคะ แล้วก็การตกแต่งรูปแบบนะคะ โอเคสวยงาม แล้วก็ลงตัวมากๆนะคะ แถมบรรยากาศของโรงแรมเนี่ยสวยงามมากๆ คือถ้าจะสละเวลาขับรถ5ชั่วโมงมาที่นี่นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆ ได้บรรยากาศ ได้ ทะเลใสๆนะคะ แล้วก็ได้ ดูสระว่ายน้ำสวยๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศโดยรอบรวมถึงห้องภายในนะคะ ก็สวยงามนะคะ ให้5ดาวไปเลย ให้5ดาวไปเลยให้5ดาวไปเลยอ่ะ คราวนี้ ฟังบัวบรรยายมาเยอะแล้วว่ามันดียังไงดีขนาดไหนนะคะ ไปดูของจริงกันเลย ให้ไปดูอันนี้ก่อนนะคะ นี่ข้างหลังนะคะ นี่เป็น shower นะ เป็น shower นะคะ โดยใช้กระเบื้องคอตโต้ เป็นลายแบบลายหินอ่อนนะคะ กระเบื้องคอตโต้ลายหินอ่อน ก็จะ มีความต่างกับหินอ่อนจริงๆ ตรงที่ตรงนี้มันจะเป็นเหมือน pattern นิดนึงเนาะ มันจะเป็นแบบ เวลาจะสังเกตได้ว่ามันเป็น pattern หน่อยๆ ส่วนของจริงมันจะธรรมชาติลายมันจะคละกัน มันจะดูลงตัวนิดนึง ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนชอบแบบนี้ บางคนชอบแบบหินธรรมชาติจริงๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหินกาบนะคะ มีห้องน้ำ มีห้องน้ำ มีที่ล้างหน้า และทั้งหมดนี้นะคะ มันอยู่ด้านหลังของอันนี้ ปึ้ง สระว่ายน้ำของเดเวลานิโอนะคะ มันอยู่ด้านหลังของม่านน้ำนะคะ ม่านน้ำของสระว่ายน้ำนะคะ เราก็ทำแบบนี้ได้ แล้วก็เคยทำให้ลูกค้าเราด้วยนะ ก็สวยแบบเอื่อยๆ ชิลๆ เย็นๆ แบบนี้ นะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหม นะสระภายในสระนะคะ ก็เป็นกระเบื้องคอตโต้นะคะ รุ่นที่เป็นลายหินอ่อนนะคะ สระนี้ขนาดยาวมากนะคะ กว้างมาก แล้วก็วิวสวยงามมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวดูขอบสระเป็นหินทรายขัดเรียบนะคะ เห็นทรายขัดเรียบ เห็นชัดไหมเอ่ย เป็นคัดเกตเลยนะคะ เป็นแบบแพงเลย นะคะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นกระเบื้องคอตโต้ที่อยู่ด้านหลังเมื่อสักครู่ มีความเก๋ไก๋ตรงที่วางเก้าอี้สระว่ายน้ำในสระว่ายน้ำเลยนะคะ เหมือนนั่งแช่ในน้ำแต่ก็ไม่ได้โดนตัวนะ แล้วก็มีหัวนวดจากุชี่ค่ะ หลายหัวมากๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีม่านน้ำ แล้วก็พระอาทิตย์ feel แบบทะเลพระอาทิตย์นะคะ ดิเวลานิโอนะคะ หยุดเวลาไว้ตรงนี้ที่ดิเวลานิโอนะคะ น่าหยุดเวลาจริงๆ คือสวยมากจริงๆนะคะ ควรมาแล้วก็มีหลุม ไว้นั่งทานข้าวตรงนู้นด้วย หลุม แล้วก็มีที่นั่งเราทำได้หมดนะคะ แต่ว่าตรงหลุมเนี่ยต้องเป็นบ้านที่ยกสูงเป็นเมตรนะคะ ถึงจะทำได้ ยกสูงจากท่อระบายน้ำเป็นเมตรนะ หลุมนี้มีข้อจำกัดนะคะ หลุม บ้านไหนยกสูงบัวก็ทำให้ได้ ไม่มีปัญหานะคะ น้ำไม่ขังแน่นอนนะ ใครอยากได้แบบไหนนะ ทักบัวมาเลยนะคะ ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ พร้อมทำให้คุณอย่างสวยถูกต้องตรงใจ แล้วก็อย่างที่อยากได้บ้านคุณเป็นแบบไหน อยากได้แบบไหนในฝันของคุณเป็นแบบไหน เราทำให้คุณได้หมดค่ะ ส่วนกระเบื้องขอบสระนะคะ เป็นแกรนิโต้นะคะ แต่เป็นลายเหมือนหินธรรมชาตินะออกสีดำๆนะคะ อันนี้สวยแล้วก็ไม่ลื่นด้วย นะคะส่วนหินทรายขัดเรียบตรงขอบบ่อนะคะ อันนี้ก็หนาประมาณ30 เซนนะสำหรับสระใหญ่ก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะสระใหญ่ก็จะประมาณ30 เซน นี่ เป็นหินทรายขัดเรียบ อันนี้ก็เป็นแกรนิโต้นะคะ สวยงามมากๆ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นสระเด็กนะ ไม่มีจากุชี่ น้ำก็จะใสๆประมาณนี้ แต่ใสบางๆกว่าหินธรรมชาติจริงๆนิดนึงนะคะ ที่เป็นหินอ่อนนะคะ โอ้ลงตัวค่ะ ให้5ดาวเลยนะคะ ทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็บรรยากาศโรงแรมแล้วก็ภายในโรงแรมนะคะ ให้5ดาวไปเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศโดยรอบนะคะ ที่เป็นทะเลแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมติดตามชมรายการเกาะติดริมสระน้ำกับบัวนะคะ วันนี้ไปกับบรรยากาศสวยๆแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ